เปื่อนบ้านไปโลก แม่เดินไปโลกบนดอยนะนักขนาดผักหวานปีนี้ เพราะว่าซื้อมาห้าห่อเอาไปแกงสามห่อใส่หมดส้ม เดี๋ยวสองห่อแม่นึกจะเอานึ่งแมลงนี่กัวมันแข็ง แม่นึกจะนึ่งไว้เหียก่อนจะเอาไปทำจิ้มกับน้ำพริกวันผูก น้ำพริกข่าวันผูกก็ไปพอกันว่าน้ำพริกข่าจะล้ำขนาดไหนเจ้า นี่เจ้าสองห่อก็ได้นักเหมือนกัน ผักหวานมันเยอะก็เลยขายเยอะ แมลงนี่จะกินแกงผักหวานใส่มดส้ม ล้ำขนาดนั้นปีนี้ผักหวานสี่สิบบาทได้นักขนาด
อาหารบ้านสวนแมลงนี่แม่นึกจะย่าเมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มเจ้า ขั้นตอนแรกเลยเฮาก็ไปโขลกพริกกันเหียก่อน ก็จะใจพริกแห้งหอมแดงและกะปิโขลกรวมกันให้ได้เนื้อหยาบๆ จากนั้นก็ตักละลายลงในน้ำเดือดได้เลย ต่อไปเฮาก็จะปรุงน้ำแกงด้วยผงปรุงรสผงนัวน้อยนึง แล้วก็ใส่ข่าอ่อนและผักหวานตามลงไปเจ้าระหว่างนี้เฮาก็จะรอให้ผักหวานสุก ใช้เวลาแกงสักสิบถึงสิบห้านาที พอผักหวานสุกดีแล้วเฮาก็จะใส่หอมแดงตามลงไป จากนั้นก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาห้าเจ้า คนให้วัตถุดิบเข้ากันดีแล้วก็ใส่มดส้มตามลงไปปิดท้าย จากนั้นเฮาก็จะแกงต่อแหมสักกำให้ไข่มดสุก เต้าอี้เมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มก็เสร็จแล้วนะเจ้า แต่เปื้อนๆเจ้าเฮาไปกินข้าวแลงพร้อมกันเลย เมนูหากินยากจะอี้เปื้อนๆต้องหีบมาเน้อ
วันนี้ป้านึกจะมาย่าน้ำพริกข่ากับผักนึ่ง เก็บผักมา มีผักกระทกโลกกับผักละ เอามาเพาะกับผักหวานนึ่งตะหวาเจ้า ล้างเสร็จแล้วก็เอามานึ่งเจ้า บ่ได้นึ่งเมินเจ้า ระหว่างรอพักนึ่งก็จะมาตำน้ำพริกกันก่อนเจ้า มีวัตถุดิบมีกระเทียม มีข่า มีพริกป่นแม่นึกคั่วไว้แล้ว แล้วก็น้ำอุ่น ไปลงมือโขลกกันเลยง่ายๆเจ้ากระเทียมข่า จะปรุงเครื่องเลยเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็เสร็จแล้วนะเจ้าเนี่ย ง่ายขนาดเจ้า รอผักสุกอย่างเดียว ผักสุกแล้วเจ้า สุกแล้วสุกแล้ว พอแดดห่มลมตกแล้วก็จะปาไปเอาไก่ลงเล้าเจ้า อ่า ตอนนี้ก็แม่นึกก็ขอตัวมากินข้าวน้ำพริก พักนึงก่อนเจ้า ผักหวานนึ่งน้ำพริกข่า มากินข้าว แปลงที่นอนน้ำมันก่อน เอาแกบโป้ง มาใส่ให้ ไก่ ให้น้องไก่เขาเคลียร์ เนี่ยให้เขาอยู่ดีๆเนี่ย แล้วแกบโป้งมาใส่ มันก็มีอาหารธรรมชาติแกบโป้ง ไก่งวงประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัว ไก่ไก่ ไก่บ้านนี่ประมาณเช้าหนึ่ง ปิ๊บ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  เนี่ยยับยาก
จับก่อนจับก่อนตรงนี้
งวงนี่นะ ไปไปอยู่บ้านใหม่
ให้กันไงเนี่ย
อยู่บ้านใหม่ลูกอยู่บ้านใหม่ อ๋อ นี่นี่บ้านใหม่มา เอาเอาปากเนาะเอาปากเนาะ ไปไป
เดี๋ยวตัวนั่นก็ไปปุ่นละ
ไป
ตัวได้ไปดู
เอามาเอา
ดูดู
ได้
ไอ้บินตายละ
เออ ได้
ย่างก็ไปจ้าง
อ้า ไป
ก็น้อง
นี่ เกียร์จังหวันนะเร็วเร็วเร็ว
อืมเป็ดอยู่นี่แล้วไปเนี่ย
ปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บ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  วันนี้เอาไก่มาปล่อย ไก่งวงมีสิบเอ็ดตัว ไก่บ้านประมาณสาวหนึ่ง คลิปนี้ลุงเลินป้านึก family ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า <laughs> นั่งยองๆ นี่ต้นละมุดหลังบ้าน
อันนี้สุกยัง
ยังบ่สุกเตี้ยแข็งอยู่